วิธีกำจัดตะไคร่เขียวภายใน สามสิบ นาทีนะครับ อืม หรือถ้าผู้ใดเฮ็ดเร็วนี่ก็สิต่ำกว่านั้น ต่ำกว่า สามสิบ นาทีนะ อาจจะ สิบ นาทีก็ได้ถ้าเฮ็ดเร็วนะครับ วิธีแก้ไขตะไคร่เขียวเนาะ ตะไคร่เขียวนี่เป็นอันตรายที่สุดเลยกับบ่อกุ้งนะครับ มันสิเป็น อ่า มันโทษของมันก็คือการดูด เอ่อ ออกซิเจนเนาะ ค่อยๆดูดออกซิเจนไป ถ้ามันเต็มบ่อนี่ก็คือเฮ็ดให้กุ้งเราตายยกบ่อได้นะครับ วิธีการแก้ก็คือใช้อุปกรณ์ประจำครัวเรานี่ล่ะก็คือแปรงนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดแล้วเด้อ ทุกอย่างที่ผมมาแชร์นี่ก็คือผมเฮ็ดมาแล้วนะครับ บ่แม่นผมที่จะในจินตนาการเนาะ บ่แม่นนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดแล้วนี่ โดยใช้แปรงนี่แหละถูนะครับ ใช้แปรงถูแล้วก็ใช้อันนี้ก็ไม้ถูคือกัน ไม้ถูหาซื้อได้ตามทั่วไปล่ะครับ ในร้านค้าตามสะดวกซื้อเนาะ นี่เนาะ ร้านยี่สิบบาทก็สิมีอยู่ดอก ใช้สองอย่างนี่แหละครับ กำจัดตะไคร่เขียวเนาะ ก็เฮ็ดจั่งใดก็คือเราก็เอา อ่า แปรงนี่ถู อ่า แปรงนี่ใช้ถูขอบบ่อนะครับ ใช้ถูขอบบ่อ แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้นี่สิใช้ใช้ถูพื้นบ่อเนาะ นี่ อันนี้ผมเฮ็ดมาแล้ว อืม ตอนเฮ็ดก็ผมอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งมันยุ่งยากนะครับเนาะ นี่เฮ็ดแล้วมันก็เป็นสภาพนี่ล่ะ นี่ การถูขอบบ่อเราก็นะ มันก็สิเป็นขาวๆจั่งซั้นล่ะครับ นี่ โอ้ย มันโฟกัสมือนะ เห็นบ่ อันคือรอยแปรงนะครับ รอยแปรงเราถูเนาะ นี่ อันนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว แล้วถามว่า อ่า มันดีบ่นะครับ มันดีบ่เฮ็ดจั่งซี้ ผมว่าดีกว่าไปใช้ อ่า ใช้น้ำยาซุมหมู่ <coughs> ที่เขาขายเนาะ อันนั้นสิใช้เวลาโดนนะครับ แต่อันนี้นี่ใช้เวลาบ่เกินหนึ่งมื้อเนาะ จัดการได้เรียบร้อยนะครับ ถู อ่า ถูให้รอบบ่อนะ แล้วก็ อ่า ถ้าเป็นพื้นบ่อเราก็ใช้ไม้ยาวถู เราสิบ่ลงบ่อนะครับ ถูแล้วเฮ็ดจั่งใดก็ปล่อยให้เขา อ่า จมลงไปเป็นตะกอน แล้วค่อยใช้กาลักน้ำดูดออกนะ อ่า มันสิมีผงที่ตกตะกอน เราก็ซื้อมาใส่นะครับ ถ้าไผบ่นี่ก็ยี่ห้อใดก็ ก็เดี๋ยวผมก็สิแนะนำให้ก็ได้เนาะ ที่ผมใช้เนาะ แต่ว่าดีคักอีหลี มันก็สิตกตะกอนลงไปเป็นกองเลย น้ำก็สิใสขึ้น แล้วเราก็ใช้ดูดออกเที่ยเดียวนะครับ มันสิบ่ เอ่อ กระจายเนาะ ถ้าเฮ็ดที่ผมบอกอะ ที่ผมอธิบายอยู่นี่เนาะ นี่ผมเฮ็ดซุบ่อเลยนี่ เฮ็ดทุกบ่อมันก็สิใสจั่งซี้ล่ะ ถ้ามันเป็นตะไคร่เขียวนะครับเนาะ ถ้าบ่อใดที่บ่เป็นตะไคร่เขียวก็บ่ต้องเฮ็ดเนาะ นี่ อันนี้บ่เป็นตะไคร่เขียวนี่ นี่ ถ้าบ่เป็นตะไคร่เขียวมันก็สิเป็นจั่งซี้ ถ้าเป็นตะไคร่เขียวแบบเฮ็ดใหม่แบบ อ่า ที่ผมบอกอะ เออ วิธีผม ผมเฮ็ดน่ะมันก็สิเป็นจั่งซั้นนะครับ นี่หกบ่อนี่ผมเฮ็ดทุกบ่อเลยนะ แล้วบ่อที่บ่เฮ็ดก็คือบ่อนี้นะ มันก็สิเป็นพื้นบ่อแบบนี้ นี่ อันนี้บ่ได้เฮ็ดนะครับ อันนี้ยังบ่ทันเฮ็ด นี่ ยังบ่ทันเฮ็ดสิเป็นจั่งซี้ นี่ มันก็สิเป็นเขียวๆดำๆจั่งซี้ล่ะ นี่ตะไคร่เขียวก็สิเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่ที่เป็นมืดๆนี่แหละบ่อสิมืดสิทึบสิบ่สะอาด สิมองบ่เห็นกุ้งเลยเนาะ มันสิเฮ็ดให้สภาพระบบนิเวศมันบ่ดีนะครับ ยามกลางคืนมันก็สิดูดออกซิเจนไปพวกตะไคร่เขียวเนาะ ยามวันมันก็สิสังเคราะห์ออกซิเจนออกมานะครับ ยามคืนนี่มันก็สิแย่งออกซิเจนเฮ็ดให้กุ้งเราไปสวรรค์นะ แล้วสีน้ำแบบใดดีนะครับ สีน้ำที่ดีคือสีน้ำแบบเขียวๆอ่อนเนาะ อ่า สีน้ำเขียวอ่อนแบบนี้นะ นี่จั่งซี้ นี่ อันนี้ใส อ่า อันนั้นก็สิเขียวๆไปนะ แล้วสีน้ำแบบใดบ่ดีนะครับ สีน้ำที่บ่ดีคือสีแบบนี้นะ นี่ อันนี้ต้องแก้ไขนะครับ สีมืดทึบ สีที่แบบ อ่า มองบ่เห็นพื้นบ่อเนาะ อันนี้บ่ บ่ค่อยจะปลอดภัยต่อกุ้งปานใด เพราะว่าเราเหลียวบ่เห็นนะครับ ถ้าน้ำใสเราก็สิเหลียวเห็นว่ากุ้งเราเป็นเรายัง เรา อ่า สามารถแก้ไขได้ แต่บางสิ่งเราบ่รู้เลยว่ากุ้งเราเป็นจั่งใดเนาะ วิธีแก้คือดูดออกนะครับ นี่ผมก็ดูดออกไปนิดหนึ่งแล้วเนาะ ดูดออก อ่า ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วค่อยเติมน้ำใหม่นะครับ ดูดพื้นบ่อเด้ บ่แม่นดูดแต่น้ำเด้อ ดูดเอาขี้กุ้งเอาอิหยังออก ข้างล่างมันสิเป็นขี้ฝุ่นนะครับ เราก็ต้องดูดออกให้เบิด ใช้การลักน้ำดูดออกนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงสิมีประโยชน์กับพี่ๆหลายคนนะครับ ที่กำลังเลี้ยงกุ้งฝอยหรือเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ ผมก็มีเทคนิคดีๆในการเลี้ยงกุ้งฝอยมาให้พี่ๆเสมอนะครับเนาะ